ก้อยนัตตี้ดรีมร่วมเฟรมรุ่นพี่ดาวจุฬาใส่ชุดนักศึกษาในรอบ ยี่สิบ ปีสวยปังไม่เปลี่ยน เรียกได้ว่าสวยฉ่ำมงลงอีกแล้วจ้า สำหรับนางเอกตัวท็อปเอฟทักษอรโดยล่าสุดแม่เอฟได้ออกมาโพสต์ภาพของตัวเองสวมใส่ชุดนักศึกษาถ่ายภาพร่วมเฟรมกับก้อยนัตตี้ดรีม พร้อมทั้งเขียนแคปชั่นว่าดูกันหรือยังคะสาวสาวนิเทศจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเขาเมาส์กันแอดกอยอกแอดนัตตี้นันตนัทแอดดรีมาพิชายายูทูบ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมยังไงไหนเล่าหลังจากนั้นต่างมีแฟนคลับเข้ามาชื่นชมในความสวยไม่ว่าจะเป็น แม่เด็กมหาลัยใสๆเลยค่ะน่ารักที่สุด มีหนุ่มธรรมศาสตร์แอบมากดไลค์สาวจุฬาเอาไงดีคะ ท่านนายกฉันมากดใจแล้วครับกรีดอาจมีคนมาแอดทีมปิตะมาเร็วมาก